ประสบการณ์ที่จะเล่าต่อจากนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมได้ประสบพบเจอกับกลุ่มเพื่อนครับ เป็นประสบการณ์ที่ผมจำได้ดีไม่มีวันลืม และทุกครั้งที่มีใครถามว่าผมเคยเจอผีหรือเปล่า ผมก็มักจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเสมอ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วครับ ผมกับเพื่อนๆหลังจากที่เรียนจบ ต่างก็แยกย้ายกันไปทำงานตามที่ตัวเองต้องการหรือหาได้ และไม่มีโอกาสกลับมาเจอกันเลย จนกระทั่งผ่านไปสองปี มาร์ค เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ก็ชวนเพื่อนๆทุกคนให้ไปเที่ยวด้วยกัน ผม หยก แนน และอัง ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน ก็เห็นด้วยครับ โดยในครั้งนี้ เราเลือกที่จะไปเที่ยวกันแบบไม่ไกลมาก เพราะต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรีบกลับมาทำ แต่ทุกคนก็อยากจะเจอกัน เลยตัดสินใจที่จะไปเที่ยวกันแบบทริปสั้นๆ นั่นก็คือทริปวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นเอง มาร์คทำหน้าที่ขับรถสลับกับผม ซึ่งผมก็จะทำหน้าที่นั่งด้านหน้า คอยบอกเส้นทางให้ ส่วนพวกสาวๆ ก็จะนั่งกันด้านหลัง บรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับคืนมา และยิ่งทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกสนุกสนานกันเป็นอย่างมาก เป็นความสนิทที่ได้กลับมาคุย ได้กลับมาเจอกันเมื่อไหร่ ก็รู้สึกดีและผ่อนคลายเสมอ เราเดินทางไปได้ชั่วโมงกว่าๆ พวกสาวๆด้านหลังก็หลับกันไปทีละคน จนเหลือแค่ผมกับมาร์คเท่านั้น ผมคุยกับมาร์คไปเรื่อยถึงเรื่องงานและเรื่องชีวิต ที่ปกติผมกับมาร์คเรามักจะคุยกันเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะผมกับมันเคยทำงานที่เดียวกัน ก่อนที่ผมจะลาออกไปทำที่อื่น ตลอดเส้นทางนั้นก็มีการแวะพักตามปั๊มบ้าง บางคนก็หิวน้ำ บางคนก็อยากเข้าห้องน้ำ และเพราะเราไม่ได้ไปกันไกลมาก เลยทำให้การแวะนั่นแวะนี่ไม่เป็นผลต่อการเดินทางเท่าไหร่ พวกเราทุกคนเดินทางมาถึงรีสอร์ทที่ได้จองเอาไว้ ซึ่งมันเป็นรีสอร์ทที่ตกแต่งให้ดูคล้ายกับหมู่บ้านในสมัยก่อน บ้านแต่ละหลังหรือแม้แต่ตัวอาคารหลัก ก็ตกแต่งสไตล์เรือนไทยทั้งหมดครับ ดูย้อนยุคผสมความทันสมัยได้อย่างลงตัว และไม่มีใครคิดแน่นอนว่ามันจะมีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับผม ซึ่งผมเองก็ไม่ใช่ไม่เชื่อนะครับ ออกจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากด้วยซ้ำไป เมื่อไปถึงเราก็จอดรถ และขนของพากันไปเช็คอินทันที ห้องพักห้องแรกที่พวกเราได้สามารถนอนได้สองคน ส่วนอีกห้องก็สามารถนอนได้สี่คนครับ และแน่นอน ผมกับมาร์คจะต้องแยกตัวออกมานอนกันสองคน แต่เพราะมาร์คไม่ใช่ผู้ชายแท้ ก็เลยชอบที่จะไปสุงสิงกับพวกสาวๆก่อนที่จะกลับเข้ามาที่ห้อง ผมเองที่รู้สึกปวดเมื่อยจากการนั่งบนรถนานๆ และเหนื่อยจากการนอนดึกเพราะต้องทำงานก่อนมาเที่ยว ก็เลยแยกตัวมาพักที่ห้องของตัวเองก่อน จะบอกว่าบรรยากาศภายในห้องดูน่าขนลุกก็คงไม่แปลกนัก เพราะทุกอย่างตกแต่งด้วยสไตล์ไทยจริงๆ ทั้งโต๊ะตู้เสื้อผ้าและเตียง ซึ่งดูน่าขนลุกกว่าในรูปที่เห็น ตอนที่หาดูในอินเทอร์เน็ตเยอะเลยครับ ผมจัดการเอากระเป๋าใส่ตู้เสื้อผ้า และวางพวกของใช้ส่วนตัวไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ก่อนจะกระโดดขึ้นเตียงและเปิดทีวีภายในห้องพักดู ไม่นานผมก็เผลอหลับไป แต่หลับได้ไม่นานเพื่อนๆก็มาปลุก และพวกเราก็ออกไปเที่ยวกัน ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบง่ายๆไม่มีอะไรพิเศษ พวกเราแค่แวะไปดูสถานที่สำคัญต่างๆไหว้พระทำบุญและดูเส้นทางประวัติศาสตร์ตามสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมา พร้อมกับถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆตามแบบนักท่องเที่ยวทั่วไปบ้าง ก่อนจะหมดทริปด้วยการตระเวนหาของกินอร่อยๆตามร้านที่มีคนรีวิวว่าดีมีคนบอกว่าชอบ ซึ่งบางร้านก็คนเยอะจนเกินไปและบางร้านก็แทบจะไม่มีคนเลย แต่พวกเราก็เลือกร้านที่มีคนนั่งไม่มากนัก เพราะไม่อยากจะรอนาน เราสั่งอาหารกันหลายอย่างซึ่งอาหารก็พอจะถูกปากกันบ้าง แต่บางอย่างก็รู้สึกธรรมดา และก่อนที่จะเข้าที่พัก พวกเราก็แวะซื้อของกันที่ร้านสะดวกซื้อด้วย พรุ่งนี้ก็วางแผนกันว่าจะออกตอนสายๆไปเที่ยวต่อกันอีกสักหน่อย แล้วค่อยเดินทางกลับ เมื่อกลับมาถึงที่พัก พวกเราทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องพัก ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เพื่อนๆผมอีกสี่คนก็แยกเข้าห้องนอนกันไปแล้ว จะเหลือก็แต่มาร์คที่ต้องตัดสินใจว่ามันจะมานอนกับผมหรือนอนกับสาวๆ ตอนที่ผมเข้ามาในห้องพัก จู่ๆก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างแตกต่างออกไป จากตอนที่ผมเข้ามาพักในตอนแรก ในเวลากลางคืน ภายในห้องพักนั้นค่อนข้างจะสลัวมาก เพราะการจัดไฟภายในห้องไม่สว่างสักเท่าไหร่ อีกอย่างเฟอร์นิเจอร์ก็ออกแนวไทยๆ เลยให้ความรู้สึกอึมครึมอยู่พอสมควร แต่เพราะพรุ่งนี้ผมต้องเป็นคนขับรถต่อ เลยทำให้ผมไม่สนใจอะไรมากนัก ผมรีบอาบน้ำและเตรียมตัวจะเข้านอนครับ เสียงเคาะประตูทำให้ผมรีบแต่งตัวให้เสร็จ และเดินไปเปิดประตูทันที แต่ก็ไม่เห็นใคร และลองมองซ้ายมองขวาเพื่อสำรวจดูอีกหลายครั้ง เพราะคิดว่าเพื่อนอาจจะแกล้ง แต่ก็ยังไม่เห็นใครครับ คราวนี้เสียงมันดังชัดขึ้น ทั้งๆที่ผมยังไม่ทันจะได้ปิดประตูเลย ผมจึงหยุดยืนนิ่ง พยายามฟังเสียงว่ามันดังมาจากทางไหน และก็พอจะเดาได้ว่ามันน่าจะมาจากภายในห้อง ผมหันหลังกลับไปเพื่อมองหาที่มาของเสียง จนกระทั่งสายตาของผมก็หยุดที่ตู้เสื้อผ้าไม้ที่ปิดสนิท เสียงเคาะนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้ผมแน่ใจแล้วว่ามันมาจากไหน แต่น่าแปลกที่เสียงมันจะดังมาจากตู้เสื้อผ้าได้ เฮ้ย ยืนทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ปิดประตู ผมสะดุ้งตัวโยนกับเสียงทักของแนนและหยกที่แวะมาหาผมที่ห้อง ทั้งสองคนดูท่าทางจะสนุกสนานที่ได้แกล้งให้ผมตกใจได้สำเร็จ ผมหันไปต่อว่าเพื่อนๆสองคนเล็กน้อย แต่ก็เหมือนว่าพวกเธอจะไม่ได้สนใจอะไรนัก กลับเดินไปนั่งเล่นที่เก้าอี้ภายในห้อง และเปิดทีวีดูอย่างสบายใจ แล้วคนอื่นๆล่ะ ผมถามออกไป พลางวางขนมลงที่โต๊ะด้านหน้าเก้าอี้ยาวที่เอาไว้นั่งเล่นในห้องได้ หยกหันมาบอกกับผมว่าอังกำลังอาบน้ำ ส่วนม้าก็เล่นเกมมือถืออยู่ในห้อง เบื่อเบื่อก็เลยออกมาหาผม และเห็นว่าประตูห้องเปิดอยู่พอดี ก็เลยแกล้งผมเล่น หลังจากนั้นพวกเราสามคนก็เลยนั่งกินขนม และดูทีวีที่กำลังฉายหนังอยู่ด้วยกันสักพัก เวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงดึกพอสมควรเลยครับ พอหนังถึงช่วงท้ายๆที่จบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว แต่ยังไม่ทันจะขึ้นเครดิต แนนก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ ส่วนผมเองก็เริ่มจะง่วงๆแล้วครับ หยกก็หันมาบอกกับผม ว่าเดี๋ยวจะกลับไปนอนกันแล้ว รอแนนออกมา ผมก็พยักหน้าต่อไปและปิดทีวีเตรียมตัวจะนอน แต่จู่ๆแนนที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำ ก็ร้องขึ้นมาเสียงดังจนน่าตกใจ ผมและหยกรีบลุกขึ้นหันหลังไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ดูดูดิ ดู ดูดูที่ตู้เสื้อผ้า ดูสิ แนนพูดพลางเอานิ้วชี้ไปที่ตู้เสื้อผ้า ก่อนจะรีบวิ่งมารวมกับผมและหยก ผมหันไปมองตามที่แนนบอก ก็เห็นว่าบานประตูของตู้เสื้อผ้านั้น ค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆและสิ่งที่ผมเห็นพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน ก็ทำให้ผมรู้สึกตกตะลึงไม่ต่างจากคนอื่นเลยครับ มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้น ซึ่งคล้ายกับคนมาก เป็นใบหน้าของผู้หญิงที่มีหน้าตาน่ากลัว ร่างนั้นนุ่งสบายเฉียงและโจงกระเบน ผมและเพื่อนเข่าอ่อนทรุดตัวลงตรงนั้น ก่อนที่จะขยับตัวถอยหลังจนชิดติดกำแพง เสียงเล็กๆแหลมๆนั้นหัวเราะออกมา ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆออกมาจากตู้เสื้อผ้า ก่อนจะพุ่งตัวเข้ามาหาผมและเพื่อนๆผมหลับตาสนิทด้วยความกลัวเพราะไม่อยากเห็น แต่ก็ยังรู้สึก และสัมผัสได้ถึงมือหรืออะไรบางอย่างที่มาแตะที่ไหล่ของผมทั้งสองข้าง ผมพนมมือขึ้นก่อนจะเริ่มท่องบทสวดแบบไม่เป็นภาษาออกไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตอนนั้นผมแทบไม่มีสติเลยครับ แต่พอท่องไปได้สักพัก ผมก็ได้ยินเหมือนเสียงของหยก เริ่มท่องบทสวดตามผม ส่วนแนนก็เอาแต่ร้องโวยวายไม่ยอมหยุด เสียงหัวเราะแหลมๆนั้น ยิ่งทำให้ผมกลัวจนแทบจะฉี่ราด และไม่มีสมาธิในการสวดเลย สวดสิ มึงสวดเข้าไป กูไม่กลัวหรอก ได้ยินอย่างนั้นแล้ว ถามว่าผมกลัวไหม ก็คงต้องตอบว่ากลัวมากครับ แต่ความคิดบางอย่างมันก็ผุดขึ้นมา ผมเคยได้ยินว่าถ้าผีมันไม่กลัวบทสวด ก็ให้ลองสาปแช่ง ผมเลยจัดการแช่งมันทันที ถึงแม้ปกติผมจะไม่ค่อยได้ด่าใครสักเท่าไหร่นัก แต่ก็พอจะนึกถึงคำด่าออกอยู่บ้าง ผมด่าออกไปสารพัดเท่าที่จะคิดได้ ไม่นานผมก็รู้สึกเหมือนเสียงทุกอย่างมันเงียบลง แม้แต่เสียงร้องโวยวายของหยกและแนนเองก็เงียบตามไปด้วย ผมค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ทุกอย่างภายในห้องดูปกติดี หยกและแนนก็ยังอยู่ข้างๆผม ทั้งสองคนลืมตาขึ้นมามองผมเช่นกัน ก่อนที่หยกจะบอกว่าให้พวกเราไปที่อีกห้อง ซึ่งม้ากับอังอยู่ที่ห้องนั้น ผมและเพื่อนอีกสองคนยืนเคาะประตูห้องอยู่นาน ก็ไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้ จนผมเริ่มตะโกนเสียงดังขึ้น ก็มีห้องอื่นๆที่เข้าพัก เปิดประตูออกมามอง บางคนก็ต่อว่าให้เบาเสียงลง ผมก็ได้แต่พยักหน้าขอโทษไป แต่ถ้าใครไม่ได้เจอแบบผม ก็คงจะไม่มีวันเข้าใจว่ามันน่ากลัวมากแค่ไหน และเพราะไม่มีใครหยิบโทรศัพท์ติดตัวออกมาเลย ก็เลยโทรหากันไม่ได้ ไม่นานนัก พวกเราก็ได้ยินเสียงมาร์คและอังที่ด้านหลัง ทั้งสองคนออกไปถ่ายรูปตอนกลางคืนมา ซึ่งมาร์คมันก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแสงไฟตอนกลางคืนมากครับ ผมหยกและแนนก็รีบบอกให้ทั้งสองคนเปิดประตูห้อง เมื่อเข้าห้องมาได้ ผมก็รีบเล่าเรื่องทุกอย่างให้เพื่อนๆฟัง โดยที่ไม่ทันจะสังเกตอะไรให้ดีเสียก่อน อะไรอะ อาม ทำไมเสียงดังจัง ผมกับหยกและแนนรีบหันไปมองตามเสียงที่พูดขึ้น ก็เห็นอังที่ผมยุ่งๆหน้าตางัวเงียนั่งอยู่บนเตียง ส่วนม้าก็นอนหลับอยู่บนเตียงและกำลังตื่นลุกขึ้นมาดู ผมหันไปมองเพื่อนๆที่อยู่ภายในห้อง ก่อนที่จะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกครั้ง ผมมองทุกคนสลับไปมาด้วยความสับสน จนกระทั่งเสียงเรียกที่หน้าประตูทำให้ผมได้สติขึ้นมา อาม อาม เปิดประตู อาม เพื่อนที่ออกมานอกห้องกับผม และม้ากับอังที่เปิดประตูให้ผมเข้ามา ค่อยๆแสยะยิ้มให้ผม ก่อนที่ผมจะหน้ามืดจนเป็นลมไปเลยครับ กว่าผมจะได้สติอีกครั้งก็ตอนเช้าแล้ว ซึ่งพอเห็นเพื่อนๆผมก็เกิดอาการผวาขึ้นมา ก่อนจะได้ฟังว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งผมแนนและหยกนั้น โดนผีหลอกด้วยกันแน่ๆแต่ตอนที่เข้าห้องไป ไม่มีใครมาเปิดประตูให้ทั้งนั้น และไม่มีใครออกมาข้างนอกห้องกับผม ผมเดินออกมาคนเดียวพร้อมกับพวกผีที่ตามมาหลอกหลอนผม ซึ่งแนนกับหยก ก็บอกว่าพอผมสาปแช่งผีอยู่ได้ไม่นาน จู่ๆผมก็ลุกขึ้นแล้วออกจากห้องไป ส่วนพวกแนนกับหยกก็ลุกตามออกมา แต่เพราะแนนลุกไม่ไหว เลยทำให้หยกต้องช่วยประคอง พอออกจากห้องมาได้ก็เห็นว่าผมกำลังเดินเข้าห้องไปกับใครก็ไม่รู้ที่พวกเธอไม่รู้จัก หยกเลยรีบตะโกนเรียก สรุปแล้วผมเจอหนักที่สุดเลยครับ ส่วนไอ้มาร์กเองมันก็ออกไปถ่ายรูปกับอังมาจริงๆ แต่กลับเข้ามาตั้งนานแล้ว อีกอย่างประตูก็ล็อก และไม่ได้ลุกขึ้นมาเปิดประตูให้ผมอย่างแน่นอน ซึ่งไม่รู้ว่าผมเข้าห้องไปได้ยังไง วันนั้นผมเพลียมากไม่มีแรงจะทำอะไรเลยครับ พวกเพื่อนๆก็เลยต้องช่วยกันเก็บของของผม ส่วนไอ้มาร์คก็ต้องไปขับรถเหมือนเดิม เราพยายามจะถามกับพนักงานแล้วว่าที่นี่มีอะไรไหม แต่พนักงานก็ไม่ยอมบอก และที่น่าแปลกอีกอย่าง คือพอเราถามมากๆเข้า พนักงานก็บอกกับผู้จัดการ หลังจากนั้นไม่นานผู้จัดการก็เดินออกมา พร้อมกับคืนเงินครึ่งหนึ่งให้กับพวกเรา แต่ไม่ยอมบอกว่ามันมีอะไร พวกเราเลยไม่รู้ครับ ว่าที่พวกเราเจอนั้น มันมีเรื่องราวเป็นมายังไง แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับ และไม่คิดอยากจะเจอแบบนี้อีกแล้ว ยังไงใครที่จะไปเที่ยวที่ไหน จองที่พักผ่านแอปหรือเว็บไซต์อะไร ก็ระมัดระวังกันไว้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ